เนื่องจากมีคน donate มาให้ใบหยกนะครับเราก็เลยจะมาให้รางวัลใบหยกนะครับแต่ก่อนที่จะให้รางวัลเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องให้ใบหยกเล่นเกมก่อนนะครับซึ่งถ้าหากว่าใบหยกสามารถเล่นได้ทั้ง3เกมเนี่ยใบหยกก็จะได้เงินรางวัลจากการคำนวณโดย AI ของผมนะครับมีคน donate ให้ใบหยกมา 1,050 บาท ถูกหักภาษีออกไป 300 บาทใบหยกยังไม่ขอบคุณคนที่ donate มาก็เลยถูกหักไปอีก200 บาท ส่วนของค่าตัดต่อของช่องผมนะครับอีก200 บาท แล้วก็การออกอากาศของช่องผมก็มีค่าออกอากาศอีกนะครับอีก300 บาทนะครับกลายเป็นว่าใบหยกในตอนนี้จะเหลือเงินอยู่ที่ประมาณ50 บาท
Very good.
ถ้าสมมุติใบหยกสามารถที่จะเล่นเกมตรงนี้ได้นะครับใบหยกก็จะสามารถเอา50 บาทนี้ไปซื้อของเล่นได้ครับ
แล้วมันมีอะไรที่50 บาทล่ะ
เราก็ต้องไปดูกันที่ห้างอีกทีหนึ่ง
ไม่มีหรอก
ถ้าอย่างนั้นอากพลเพิ่มให้อีก200ก็ได้เป็น250 บาทโอเคไหม
เก๊
ต้องขอบคุณอากพลออกขอบคุณอากพลอย่างไรก็ตาม250
ขอบคุณแค่
บาทนี้ใบหยกจะไม่ได้นะครับถ้าหากว่าไม่สามารถเล่นเกมทั้ง3เกมได้ผ่านด่านนะครับ
ไม่ได้หรอก
ใบหยกจะต้องตีเทนนิสให้ได้นะครับ
ไม่ได้หรอก
ไม่
ลองไปแล้วไม่ได้หรอก
<laughs>
ทำไปแล้วไม่ได้หรอก
ลองดูก่อนรอบนี้อาจจะทำได้ก็ได้
ไม่ ไม่
เอาทำดูก่อน
โอเคก็ได้
อากพลจะโยนบอลให้ใบหยกนะครับใบหยกจะมีโอกาส3ครั้งขอแค่ตีโดนบอลแค่ลูกเดียวแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าทำผ่านไปเลยขอแค่ตีโดนเลยนะ หลุดแล้วหลุดเลยนะ อ้าวครั้งที่1ไม่ได้ครับผม ครั้งที่2ไม่ได้ <laughs> ใบหยกไม่ได้
ขี้โกง
เอา1 2 3อ้าวไม่ได้เลยจบเลยจบเกม ต่อไปเป็นเกมที่2นะครับเรามีเวลาให้10วินาทีใบหยกจำเป็นจะต้องใส่กางเกงทุกตัวที่อยู่บนเก้าอี้ให้หมดนะครับ
พี่ไหนบอกว่า30 นาทีไง
30นาทีอะไรแก้กฎใหม่แล้ว
หนูก็ใส่ได้แค่ตัวเดียว
10วินาทีอ่ะเอาเป็น30วินาทีก็ได้ทันไหม โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1ไป
1 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 12 20แล้วใบหยก
10แล้ว21 22 23 24 20
25ว้าย25แล้วเร็วๆ25เอาสวมลำตัวก็ได้สวมทั้งตัวก็ได้ข้างล่างไม่ได้ก็ใส่ข้างบนใส่คุมข้างบนไปใส่คุมไปเอาหัวลอดไปเอาหัวลอดไป
ไม่
แล้วเร็วๆแล้วเร็ว28เหลืออีก2วินาที29มาแล้ว30ถือไว้นิ่งไว้ถ้าสมมุติประโยคอยู่ในสภาพนี้โดยที่กางเกงไม่ตกพื้นได้5วินะครับเราจะทำการเช็คนะครับเราปล่อยมือสิ ปล่อยมือสิ ปล่อยแล้วเหรออันนี้คือปล่อยมือเหรอใช่เหรอไหนดู
นี่ ไงมัน
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังยังเกี่ยวไว้อยู่เลยนี่ไง เกมนี้ถือว่าผ่านนะครับถือว่าได้ไปโอ้ยเอาในเกมที่3นี้เรามีอัลบั้มรูปให้1อัลบั้มแล้วก็มีกองรูปภาพนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่เป็นอาชีพผมสมัยก่อนคือเอารูปใส่อัลบั้มเพราะฉะนั้นใบหยกจะต้องเอารูปใส่อัลบั้มแข่งอากำพลใครทำเร็วกว่ากันคนนั้นชนะ
หนูไม่เป็นอันนี้หนูแพ้
แพ้แล้วไงลองดูก่อนนี่ยังไม่ลองเลยอาจจะชนะก็ได้ถ้าชนะขึ้นมาล่ะ
ฮะ ก็เลยซื้อของเล่น
<laughs> ใส่ไม่ได้เอามันจะขาดแล้วนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค ได้แล้วอ่ะทำอันเดียวก็พอใช้เวลาไปเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
2 นาทีอ่ะทีเนี้ยใบหยกแข่งกับอากำพลนะดูนะว่าอากำพลใช้เวลาเท่าไหร่
สามอัน สี่อันนี่ไหมเนี่ยเคยทำแล้ว เห็นไหมความไว นี่ขนาดอากาพลช้าเลยนะเนี่ยแต่อากาพล5กว่าอากาพลทำเร็วกว่านี้นะ
จบ ใบหยกคิดว่าใบหยกชนะอากำพลไหม
ไม่
<laughs> ดังนั้นใบหยกก็จะไม่ได้ของเล่นไปนะครับในวันนี้จบคลิป เศร้าไหม ทำไมไม่เศร้า
อยากทำอีกอ่ะ
อย่าทำอีกอ่ะเอาไหนลองดูเอานี่ไงมันมีอันที่เหลืออยู่นี่ไง นี่ตั้งดูก่อนประกบสองฝั่งหน้าหลังใช้ตรงนี้บิดให้มันเกิดช่องขึ้นมา
ทำไม่ได้
ทำได้ยังไม่ลองทำเลยบอกทำไม่ได้ได้ไงนี่ไงเสียบให้มันเข้ารู เข้าได้ไหมนี่ไงเข้าได้แล้วนี่ไง1อันเนี่ยถ้าใบหยกทำได้โดยที่ไม่ต้องมีอากาพลช่วยเดี๋ยวอากาพลจะพาไปซื้อของเล่นนะ
อยากเย็นเถอะเนาะ
อะไรนะ
อยากเย็นเถอะเนาะ
<laughs> อ่ะได้แล้ว ทำได้แล้วโอเค
เอาอีก
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกไม่อยากทำแต่ตอนแรกทำไม่เป็นไงทำเป็นแล้วนี่เห็นไหม
ได้ซื้อของเล่นไหม
ป่ะ รู้ไหมทำไมถึงได้ไปซื้อของเล่น
ทำไม
เพราะว่าใบหยกพยายามไงเห็นไหมใบหยกตอนแรกบอกใบหยกทำไม่ได้เห็นไหมตอนนี้ใบหยกทำได้ปุ๊บพยายามเห็นไหมทำได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวมันต้องพยายามก่อนเห็นไหมรู้ยัง โอเคไป จะไปซื้อที่ไหนเนี่ย
เอา คนขาเราถึงหน้าโกบันแล้วนะคะ
ได้ครับ
เราอ่ะจะเข้าไปนะคะแล้วหนูจะได้ซื้อของเล่น เราเข้าไปกันเลยค่ะระวังรถด้วยนะตอนนี้เราจะถึงประตูของโกบันแล้วนะไปถึงแล้วมาแล้วค่ะ
ไปเร็วเข้ามาแล้ว ไหนอากพลถ่ายให้
เงินหนูมีกี่บาทเงินหนูอ่ะ
ใบหยกมีงบ250 บาทอันนี้179ซื้อได้อันนั้น400เกินงบตัวไหนหยิบมา มันเบอร์เกอร์เหรอ
เอาไม่ถึง
อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย
ทำไมอ่ะ
อันนี้อากพลอยากเล่นเอง
โอเค
มันเล็กไปหรือเปล่าสำหรับใบหยกเนี่ยมันเล็กไปหรือเปล่า
หา
มากับหลานสาวครับ
เรื่องไหนหลาน
หลานตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วครับเลยซื้อของให้หลานแทน
นี่นะคะ
วางตีทั้งหมดเท่าไหร่
แป๊บนึงนะ189 บาทค่ะ
และอันนี้กะ เท่าไหร่
179
แล้วรวมกันไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
เอา ไหนอ่ะคนคิดตังค์เขาไม่อยู่อ่ะใบหยกไปหาคนคิดตังค์เร็วอ่ะตามหาคนคิดตังค์เอาให้เห็นหน้าตัวเองนะไปตามหาคนคิดเงิน
คน ที่จะมาหาคนคิดตังค์กัน โพนนะนี่แล้วใครล่ะแล้วใครจะเป็นคนทำอ่ะพี่ค่ะมาคิดเงินของเล่นให้หนูหน่อยค่ะ
เท่าไหร่
368
เอาเกินงบไหมนี่ เกินงบต้องเอาของใบหยกออกหรือเปล่าแล้วเอาของกับคนอากับคนเข้า ฮะ ก็ได้เหรอ เอาทำไมไม่ได้อ่ะ ก็จะได้ของผมอันที่ผมอยากเล่นไปได้3 2 1ขอบคุณคนที่เขาโดเนทมาหน่อย
ขอบคุณไม่เป็นนะ
ฮะ
ขอบคุณไม่เป็นนะ
ทำไมอ่ะ
อารมณ์ไม่บายให้หนู
ไม่อะไรนะ
อารมณ์ไม่พูดให้หนู
1 2 3ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ทุกคนนะคะ
ทุกคนนะคะ
ที่โดเนทมาให้ใบหยก
ที่โดนมาให้ใบหยก
ถึงแม้ใบหยกจะไม่ได้ของที่ตัวเองอยากได้ก็ตาม
อะไรนะ
ถึงแม้ใบหยกจะไม่ได้ของที่อยากได้ก็ตาม
พูดช้าๆเอาทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
ถึงใบหยก
ถึงใบหยก
จะไม่ได้ของเล่น
จะไม่ได้ของเล่น
ที่ตัวเองอยากได้
ที่ตัวเองอยากได้
ก็ตาม
ก็ตาม ทุกคนรู้ไหมนี่ถุงอะไร
ถุงอะไร
จะบอกให้ไปบอกใครนะถุงของเล่นหนูเองค่ะ
ทำได้ได้ไหม1 2 3ทำได้ รอบแรกถือว่าได้ไปนะครับเอาดีใจดีใจเอาเต้น1 2 3ตึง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 